ครับ สวัสดีครับ สำหรับ VDO Clip นี้ก็จะแนะนำในส่วนของการ ทำกิจกรรมหลังการฝึกอบรม ก็คือการตอบแบบประเมิน การ ทำ Posttest แล้วจึงดาวน์โหลดเกียรติบัตรได้นะครับ ก่อนอื่นท่านก็ต้องมาทำการล็อกอินในระบบก่อน ท่านก็ใส่ username ที่ท่านได้ เข้าไปตรวจสอบในคลิปที่แล้วนะครับได้อธิบายไปแล้วในส่วนของการตรวจสอบ user ของท่านเอง ถ้าไม่ถูกต้องมันก็จะขึ้นมานะครับ รหัสที่ท่านกรอกนั้นไม่ถูกต้อง ท่านก็ต้องดูตามระบบที่ทางผู้จัดได้แจ้งให้นะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ อย่างที่นำเรียนไป เราจะต้องทำกิจกรรมตั้งแต่เริ่มต้น ก็คือการทำในส่วนของกิจกรรม ก่อนอบรมนะครับ เรียกว่าการ pre-test เราก็จะได้คะแนนหลังจากการที่เราสอบเสร็จแล้วให้เราไปที่หน้าแรกของหลักสูตร จากนั้นครับเลื่อนมาด้านล่างสุดเลย ท่านก็จะมองเห็นว่าในส่วนของกิจกรรมที่เราทำหลังอบรม ก็คือกรอบตอบแบบประเมินความพึงพอใจ ตรงนี้แต่ละหลักสูตรนะครับให้ทางหน่วยงานของเราทางอบจเองก็จะได้ไปปรับปรุงในส่วนของการจัดอบรมในครั้งต่อไป เมื่อเราทำในส่วนของการ อบรมตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาที่ในส่วนของการทำ pre-test รหัส pre-test เดี๋ยวทางผู้จัดเองก็จะแจ้งให้ท่านได้ทราบนะครับ ว่าเป็นรหัสอะไร แล้วท่านก็เข้ามาสอบ พอท่านเข้ามาสอบนะครับ ที่ท่าน ใช้อยู่ปัจจุบันท่านก็ตอบเน็กไปเรื่อยๆจนกระทั่งท่านทำเสร็จนะครับ ท่านก็มาที่ในส่วนของการส่งข้อสอบ พอท่านได้ข้อสอบนี้มา จากนั้นครับ ท่านก็มาคลิกดาวน์โหลดเกียรติบัตรได้เลย ท่านก็จะเห็นชื่อของท่านนะครับ จากการอบรมครั้งนี้เป็นอันที่เรียบร้อยที่เป็นไฟล์ในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งท่านก็สามารถที่จะเปิดกับโปรแกรมพื้นฐานต่างๆทั่วไปได้เลยนะครับ ในส่วนของเกียรติบัตรที่ท่านจะดาวน์โหลดนี้ขึ้นมา ก็จะขึ้นชื่อของท่านมาแบบนี้ โดยลงนามจากท่านนายกองค์การมหาส่วนจังหวัดสุรินทร์ แล้วก็ท่านอธิการมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะครับ นี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยในส่วนของการ ท่านสามารถที่จะดาวน์โหลดเกียรติบัตรได้นะครับ ย้อนหลังไปที่บ้านหรือระบบนี้จะคงอยู่กับท่านตลอด ท่านก็สามารถมาฝึกซ้ำมาดู VDO Clip ต่างๆ ที่ได้แนะนำในนี้ให้ท่านได้ดูนะครับ นี่ก็คือระบบสนับสนุนการจัดฝึกอบรมครับ